พี่เอมี่เรากลับมาแล้วนะคะตอนนี้
อ่ากลับมาแล้วนะคะพี่มิ้งกลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับการที่เรากลับมาครั้งนี้เรียกได้ว่าไม่ปกติ
ไม่ปกติจริงๆค่ะ แบบว่าทุกการตกแต่งข้างหลังต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะเหมือนเรามาหลุดมาอีกโลกนึงเลยค่ะพี่นิ้ง
ใช่ค่ะนี่ตอนนี้เราอยู่กับคณะที่7นะคะ คณะเศรษฐศาสตร์นะคะวันนี้เราอยู่กับน้องที่ปัจจุบันด้วยเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกันเลยดีกว่านะคะ
เศรษฐศาสตร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อใบเตยนะคะ เป็นนิสิตชั้นปีที่2คณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
น้องใบเตยวันนี้คณะเศรษฐศาสตร์มาในธีมอะไรเอ่ย
มาในธีม Econ Bump นะคะ
โอ้โหเรียกได้ว่าข้างในต้องมีรถบัมแน่นอนเย้
อุ้ยแกเรามีเอฟเฟกต์
รู้ สึกมีตัวตนนะคะมีแสงและมีตัวตนค่ะ
ตอนขึ้นมาค่ะโอเคค่ะ อยากให้น้องใบเตยแนะนำคณะเศรษฐศาสตร์หน่อยว่าเรามีอะไรมาโชว์น้องๆบ้างวันนี้
ค่ะ ในคณะเศรษฐศาสตร์ของเรานะคะ โดยในห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องสันทนาการนะคะ
อ่า
ในห้องที่สองก็จะเป็นห้องแนะนำหลักสูตรนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีห้องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นพี่นะคะคอยให้คำปรึกษาน้องๆค่ะ
แล้ววันนี้เห็นน้องใบเตยไม่ได้มาตัวเปล่าๆมีของมาด้วย
มีกระเป๋าด้วย กระเป๋านะคะของคณะเรานะคะ เป็น
ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นนะคะ มาในราคา 99 บาทค่ะจุของได้เยอะมากเลยค่ะ
เฮ้ยถูก มากแล้วกระเป๋าน่ารักมากแบบมีความมินิมอลแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ everyday look ได้เลย
ใช่
เอ
ค่ะ
ใช่ค่ะจะบอกว่าคือที่น้องสะพายอยู่ไม่ได้ขายของอย่างเดียวนะคะน้องใช้
อ
ใช้จริงค่ะ
จริงค่ะ
คือในเนี้ยของหนักมากของหนักแบบ
เฮ้ยได้เยอะมากเลยค่ะ
โอเค
โอเคงั้นเราก็ไปดูกันเลยกันดีกว่าค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้น้อง ใช่เดี๋ยวให้น้องใบเตยนำไปเลยโอเคค่ะ แกความการตกแต่งใดๆรถบัม
ตอนนี้
ขอโทษนะรถบัมหรือผับเอ่ยตรงนี้สวัสดีค่ะ
เราต้องเดินในเส้น
อ๋อเดินในเส้นค่ะที่
คุณเดินในเส้นนะคะเดี๋ยวหลง
เข้าทางไหนโอเค
ค่ะ ใช่
สวัสดีค่ะ แกเราไม่อยู่รถบัมเราอยู่ผับ
ยอมแล้วติดตามแล้ว
อันนี้คือผับพิธีกร โอเคสบายกูแล้ว
มา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพวกเธอทำอะไรน้องวะเนี่ยน้องนั่งแบบ มีการรังแกอะไรกันอย่างตอนนี้ห้องนี้เป็นอะไรเอ่ย
ค่ะ โดยในห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องสันทนาการนะคะ ก็จะทำกิจกรรมกันนะคะ มีเล่นเกมนะคะใบ้คำค่ะ แนะนำคณะนะคะค่ะ ก็จะมีร้องเพลงด้วยค่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการเล่นกิจกรรมที่เสริม
ค่ะ เป็นการละลายพฤติกรรมนะคะค่ะ
แทรกใช่ค่ะแล้วก็แทรกความรู้ไปด้วย
ใช่แล้วการตกแต่งวิตามินจะบอกว่าสวยมากแบบอลังการงานสร้างมีฟงมีไฟอันนี้โทษนะคะงบ10
ใช่ค่ะ
ล้านเลยป่ะคะโทษที งบแบบ
กับเกือบนะคะคือถ้าไม่บอกว่าที่นี่เป็นมหาลัยนะคะตอนนี้เรานึกว่าเราอยู่ที่
เกือบ ฝากตรวจสอบคณะเศรษฐศาสตร์ด้วยนะคะว่ามีการโกงกันคือหรือเปล่างบเยอะขนาดนี้
ข้าวสาร
โอเคหัดอยากให้ดูน้องๆทางฝั่งนี้มีการ
คือพี่รู้สึกเงียบไปอ่ะเปิด
เปิดเพลงก็ได้เปิดเพลงเลย แบบแกดูน้องสิน้องแบบ เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์น้องค่ะเป็น
เนาะ สัมภาษณ์น้อง
ไม่ได้ขู่เอามีดจี้หลังน้องเลยใช่ไหม เป็นไงบ้างน้องวันนี้มาคณะเศรษฐศาสตร์สนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
พี่ไม่ได้รังแกเลยใช่ไหมฟ้องพี่ได้นะเดี๋ยวพี่อันนี้ให้
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เข้ามาแล้วได้ทำอะไรไปบ้างแล้วคะเนี่ย
ร้องเพลงมีเต้นแล้วก็มีไปเล่นเกมต่าง
โทษทีคณะอะไรนะคะ อ๋อ โอเคโอเค
ต้องเป็นแบบผู้นำแบบ ผู้นำอะไรเลยนะ RCR
นันทนาการของ ซีโอเคค่ะขอบคุณนะคะนี่อันนี้น้องเซตสุดท้ายแล้วหรือเปล่า อ๋ออันนี้เซตสุดท้ายแล้วป่ะน้องๆโอเคขอบคุณน้องๆนะคะโอเคค่ะ
ใช่ โอ้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยนะคะน้องเคยนำไปเลย
ค่ะ ไปห้องต่อไปกันเลยนะคะ
ต้องเดินไปทางนี้อ่ะ
แอร์เย็นมากให้อุ้ยตายแล้ว
ค่ะในส่วนของห้องนี้นะคะก็จะเป็นแนะนำหลักสูตรค่ะ ค่ะบอร์ดแรกนะคะก็จะบอกว่าเศรษฐศาสตร์ของเราเนี่ยเรียนอะไรบ้างเป็นเกี่ยวกับ มหภาคนะคะก็จะเป็นทั้งระบบของเศรษฐกิจนั่นเองค่ะแล้วก็แบ่งเป็นจุลภาคอย่างเงี้ยค่ะค่ะคณะเราก็จะเน้นทางคณิตศาสตร์นะคะก็จะมีทั้งแคลคูลัสเมทริกนะคะเป็นเบื้องต้นเท่านั้นเองค่ะแล้วก็จะเกี่ยวกับพวกเนื้อหานะคะก็จะเป็นเศรษฐศาสตร์ค่ะ demand supply อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าก็เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เนาะคือเรื่องเศรษฐกิจจริงๆมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวใช่ไหม โอเคแล้วตรงนู้นมีอะไรต่อไหม
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเตรียมตัวนะคะการนำเข้านะคะเป็นหลักสูตรภาษาไทยค่ะ
ตรงนี้เป็น
ค่ะมีทั้งภาคปกตินะคะก็คือจะเรียนจันทร์ถึงศุกร์นั่นเองค่ะเรียนในช่วงเช้าเลิกตอนเย็นนะคะแล้วก็จะมีโครงการภาคพิเศษนะคะจะต่างก็เรียนแค่ในภาคค่ำนั่นเองค่ะ
อ๋อเป็นเรียนช่วง
แต่โดยรวมโดยหลักสูตรแล้วก็คือจะเหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันใช่ค่ะส่วนหลักสูตรนานาชาติก็จะเรียนเวลาเดียวกับภาคปกติเลยค่ะ
อืม อ๋อหลักสูตรนานาชาตินี่แตกต่างจากปกติไงคือเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะเรียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แต่ว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าทางคณะของเรานะคะก็จะมีการเรียนปรับพื้นฐานค่ะทำให้น้องๆเนี่ยมีการเตรียมพร้อมก่อนที่จะเปิดเทอมจริงนั่นเองค่ะ
ก็คือถ้าใครอาจจะยังไม่เก่งภาษาอังกฤษมากก็ไม่ต้องห่วงเนาะก็คือจะมีการปูพื้นฐานให้อยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะไม่
ใช่
คะ
ต้องกังวลเลยค่ะ
โอเคสำหรับบนบอร์ดต่อไปเลยก็ตัวนี้จะเป็น TCAS การรับสมัครเข้าศึกษาเนาะสำหรับปี64อย่างที่เห็นก็คือตอนนี้โครงการภาคปกติก็จะมีรอบ1เป็น portfolio 15 คน แล้วก็รอบ2เป็นโควต้า10 คน แล้วก็รอบ3เป็น admission 95 คนนะคะรวมๆนี่คณะเศรษฐศาสตร์ในชั้นปีหนึ่งจะมีประมาณกี่คนเลยสำหรับแต่ละโครงการ
Admission แต่ละโครงการเหรอคะอย่างภาคปกติเนี่ยก็จะมีประมาณ100กว่าคนอย่างเงี้ยค่ะภาคพิเศษก็จะมี40-50คนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ100 เป็น อ๋อก็ลดหลั่นกันไปเนาะโอเคค่ะ
ใช่
สำหรับบอร์ดอ่ะอย่างสุดท้ายยังเอ่ยสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะบอร์ดนี้ก็จะเป็นของหลักสูตรนานาชาตินั่นเองค่ะ
นี่ก็คือจะเป็นรายละเอียดนะคะว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เรียนเวลาไหนบ้างนะคะอันนี้จะเป็นหลักสูตรต่างๆมีเครดิตต่างๆ120เครดิตเนาะ ประมาณนี้
รอบการรับสมัครก็เหมือนกันค่ะมี3รอบนะคะส่วนรอบที่4ก็จะเป็นรอบรับตรงอิสระก็สามารถติดตาม เนื้อหาได้รายละเอียดได้ที่ทางเพจของคณะเรานะคะก็คือ PR Econ SWU ค่ะสโม Econ SWU แล้วก็สโมสรนิสิตคณะเศรษฐศาสตร์ทางFacebook แล้วก็ Instagram ได้ด้วยค่ะ
โอเคก็เป็นช่องทางการติดต่อเนาะเดี๋ยวเราจะมีขึ้น insert ด้วยท้ายรายการเนาะท้ายช่วงของเศรษฐศาสตร์เนาะโอเคขอบคุณน้องๆนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลย โอเค
ทางด้านนี้เลยค่ะ
โอเคฝั่งนี้
เรารู้สึกว่าลึกลับไหมคะพี่นิ้งเราจะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่ะมีบอร์ดนี้ด้วยนะคะ
เข้ามา อ๋อ
มีต้อนรับด้วย
บอร์ดนี้ก็คือเป็นอาชีพนะคะจบไปแล้วทำอะไรได้บ้างคณะของเราจบไปแล้วเนี่ยก็สามารถเป็นได้ทั้งนักเศรษฐศาสตร์นะคะทำงานในกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ทำได้ค่ะแล้วก็จะเป็น นักวิเคราะห์นะคะ ด้านการตลาดการเงินอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าสามารถแตกแขนงได้เป็นอาชีพอื่น ๆ ได้อีกก็เช่นผู้ประกาศข่าวทางด้านเศรษฐกิจอย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ จริงๆก็คือไม่ใช่แค่ว่าจบไปต้องมาเป็นนักเศรษฐศาสตร์เนาะพี่ทอม่มี่
ใช ค่ะพี่มิงก็คือรู้สึกว่าถ้าเรามีความรู้ในเรื่องเศรษฐศาสตร์นะคะจริงๆแล้วคือเราสามารถอยู่ได้ในทุกๆองค์กรทุกๆหน่วยงานนะคะเพราะว่าทุกๆองค์กรและทุกๆหน่วยงานเนี่ยมีเรื่องที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์หมดเลย
โอเคค่ะเราไปต่อกันเลยดีกว่า
ค่ะ
โอเคค่
ค่ะอ่ะ
ต่อกันที่ห้องสุดท้ายเลยนะคะ
ะ อันนี้สว่างหน่อยใจชื้นละ
ระวังหน่อย
โอเค
ค่ะห้องสุดท้าย
สวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะห้องนี้เป็นไง
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น QR code นะคะ สามารถสแกนได้นะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหลักสูตรของทางคณะเรานะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆมีข้อสงสัยหรือว่ายังฟังไม่ทันก็สามารถเอากลับไปดูต่อที่บ้านได้ค่ะ
อ๋อ
อื
เรียกว่าเป็นแบบว่ายุคดิจิตอล
ม ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะ
ส่วนทางด้านนี้นะคะ
อ่ะ
ก็จะเป็นพี่ที่ปรึกษานะคะ คอยให้คำแนะนำน้องๆนั่นเองค่ะ
อ่า อันนี้ส่วนใหญ่จะคือเป็นพี่ทุกชั้นปีเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ จะมีตั้งแต่ปี2นะคะ ไปจนถึงปี4เลยค่ะ
ก็เรียกว่าเอาพี่ๆในปัจจุบันนะคะที่เรียกว่าผ่านการศึกษาแล้วเรียนจริงมาแล้วนะคะมาให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามที่น้องๆสงสัยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าการที่เราแบบสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์ตรงแล้วก็ผู้ที่เรียนจริงเนี่ยคือจะทำให้เราเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ได้รับข้อมูลในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใช่เนาะโอเคพี่ๆก็คือนั่งกันแบบเกรงมากเลยอะทำตัว
พี่มิงคะอยากให้ถามพี่ๆหน่อย
ได้ค่ะโอเค
ว่าเรา
เมื่อกี้
อะไรเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์บ้าง
อ่ะคิดไม่ทัน ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วแบบว่า
ก็ได้บ้างค่ะ
อ่ะ ครั้งนี้เป็นรุ่นพี่ปีสี่นะคะพี่กรณ์ใช่ไหมอ่ะปีสี่เป็นไงบ้างบอกก่อน
ก็หนักหนักวิจัยนะครับปีนี้
อ๋อนักวิจัยเรียนสายทำวิจัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผมก็จะเบากว่าปีสองปีสามนะเพราะว่ามันเริ่มเข้าวิชาเอกแล้วเนาะ
อ่า
ปีสองปีสามก็ยังเรียนแบบวิชาพื้นฐานอยู่มันก็จะหนักกว่านะครับ
อ๋อ
มาเรียนกันครับเศรษฐศาสตร์มศวน่าเรียนสนุก
สนุก สนุก
มา
สนุกสนุกสนุกวันนี้มีน้องๆมาเยอะไหม
อ๋อแล้วก็อยากจะฝากนี่
ขายของอ่ะขายของ
ก็เรียกว่าสาขาใหม่นะครับเป็นสาขา นี่การสื่อสาร
ก็เศรษฐศาสตร์
เพื่อเศรษฐศาสตร์นะครับผมก็คือการเป็นการที่คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ย collab กับนวัตกรรม
อ่า
เป็นการที่
เป็นเอกวิชาเป็นเปิดใหม่
เรียน เป็นสาขาใหม่
เป็นปีแรกของเด็ก 64
เป็นปีแรกใช่
ถ้าใครเข้ามาปีนี้ก็คือจะเป็นรุ่นแรกของการสื่อสารเพื่อเศรษฐศาสตร์
ครับผม ใช่จะเป็น การเรียนเกี่ยวกับการสื่อสารเพื่อ บอกว่าเอ้ยเศรษฐศาสตร์อ่ะเราจะจับต้องมันง่ายขึ้นได้ยังไง
ผ่านสื่อผ่าน
ครับผมผ่านสื่อผ่านกราฟิกอะไรประมาณนั้นครับผม
ก็เรียกว่าเปิดใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับ
แล้ว
มหาลัยเราเปิดใหม่ทุกปีนะคะอัปเดตตลอดเวลา
ใช่ เปิดไม่หยุดเลยค่ะคือถ้าเราพูดถึงเรื่องคำว่าเศรษฐศาสตร์จริงๆอ่ะเวลาพูดถึงอ่ะอาจจะแบบดูไกลตัวมากเลยใช่ไหมคะพี่มิงแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันอยู่ใกล้เราแค่นี้นิดเดียวอ่ะแค่เราเดินออกจากบ้านก็คือมันก็เกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์แล้วใช่ไหมคะ
โอเค
ครับผม
ขอบคุณค่
โอเคหมดแล้วใช่ไหมน้องใบเตย
ค่ะค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปเราจะไป โอเคแป๊บนึงนะคะพี่แทมมี่ยืนตรงนี้กันค่ะเดี๋ยวยกให้ค่ะ
อ่า อ่ะเอาอย่างงี้เอางี้เอางี้อ่ะ พี่มินยิ้มเหมือนเดิมเหมือนเดิมยิ้มเหมือนเดิมอ่ะโอเคโอเคเอาอย่างนี้เราให้น้องใบเตยฝากดีกว่า
อะไรของแกเนี่ย ถึง
ฝากถึงน้องๆที่กำลังชมอยู่ที่อยากจะเข้ามาแต่ว่าวันนี้จองบัตรไม่ทันหรือว่าอะไรต่างๆมากมายมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะฝากถึงน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้าน
น้องๆที่กำลังดูอยู่ เชิญชวนหน่อยเชิญชวนโอเค
ค่ะก็สำหรับน้องๆนะคะที่มีความสนใจในคณะของเรานะคะคณะเศรษฐศาสตร์ก็ขอให้น้องๆนะคะสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของเรานะคะก็คือ PR Econ SWU ค่ะสโมสรนิสิตคณะเศรษฐศาสตร์แล้วก็สโม Econ SWU นะคะก็จะมีข่าวสารนะคะคอยอัปเดตให้น้องๆอยู่เรื่อยๆเลยนะคะค่ะก็ขอฝากคณะเศรษฐศาสตร์ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆด้วยนะคะ
โอเค
ใช่ค่ะเมื่อกี้เราขึ้นให้แล้วนะคะ
ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วนะคะขึ้นแล้วใช่ไหมคะโอเค
อ้อนกันขนาดนี้แล้วไม่มาเรียนไม่ได้แล้วใช่ไหมคะพี่พิง
ใช่ค่ะอย่าลืมไปติดตามข้อมูลข่าวสารของน้องกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องใบเตยด้วยค่ะและขอบคุณนิสิตคณะเศรษฐศาสตร์ทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คณะเกือบรองสุดท้ายของเรากันเนาะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คณะต่อไปกันเลยนะคะ
ค่ะ